ผลงานสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานดีเด่นระดับชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทที่สอง สถานศึกษาดำเนินการสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานดาวรุ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เป็นสถานศึกษาที่มีนโยบายให้ความสำคัญต่อการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกับการทำงาน ในรูปแบบสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานหรือ ซี วี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และผลิตบัณฑิตที่สามารถทำงานได้ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ โดยปัจจุบันมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มีการปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องตาม ซี วี แพลตฟอร์ม โดยเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะภายใต้ co-design ร่วมกับสถานประกอบการทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบสี่ หลักสูตร คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ของหลักสูตรที่มีรายวิชา ซี วี และมีจำนวนนักศึกษาออกปฏิบัติงาน ซี วี จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดสามเจ็ด ของนักศึกษาสังกัดหลักสูตรที่มีรายวิชา ซี วี ซึ่งมหาวิทยาลัยมียุทธศาสตร์ในการสนับสนุนการขับเคลื่อน ซี วี เพื่อให้มหาวิทยาลัยก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยพันธกิจสัมพันธ์ โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกับการทำงาน ระยะ ห้า ปี ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และได้สนับสนุนงบประมาณปีการศึกษาละ สามจุดห้า ล้านบาท ในการดำเนินงาน ซี วี ให้กับคณะและหลักสูตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เพื่อให้มีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้มีแนวปฏิบัติที่ดีดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร และขยายผลให้มหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศมากกว่า ห้าสิบ มหาวิทยาลัย รวมทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มีผลงานสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานดีเด่นในระดับเครือข่ายภาคเหนือตอนล่างและระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม เจ็ดสิบสี่ รางวัลได้แก่ รางวัลผลงานสหกิจศึกษาดีเด่นระดับชาติ รวม เจ็ด รางวัล และรางวัลผลงานสหกิจศึกษาดีเด่นระดับเครือข่ายภาคเหนือตอนล่าง รวม หกสิบเจ็ด รางวัล มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้จัดโครงการและกิจกรรมในช่วงก่อน ระหว่างและหลังไปปฏิบัติงานของนักศึกษา สอดคล้องกับประกาศกมอ เรื่อง หลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติเพื่อส่งเสริมการจัดหลักสูตร ซี วี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการจัดสรรงบประมาณให้กับคณะและหลักสูตรดำเนินการตามแผนในโมเดล ซี วี ที่แต่ละหลักสูตรออกแบบไว้ มหาวิทยาลัยมีการนำผลการประเมินหลังจากการไปปฏิบัติงานและข้อมูลย้อนกลับที่ได้จากสถานประกอบการมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเป็นการเสริมสมรรถนะร่วมกับสถานประกอบการโดยรูปแบบการบูรณาการกับการทำงานที่เหมาะสมในแต่ละชั้นปี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้มีการวางแผนการดำเนินงานให้มีการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาความรู้ให้กับคณาจารย์นิเทศโดยปัจจุบันมีจำนวนอาจารย์นิเทศที่ผ่านการอบรมอาจารย์นิเทศสหกิจศึกษาที่สกอ.เห็นชอบจำนวน สามร้อยสามสิบสอง คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกเก้า มีจำนวนอาจารย์นิเทศที่ผ่านการอบรมในหลักสูตรคณาจารย์นิเทศซีวีที่สปอวเห็นชอบเพิ่มขึ้นจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้มีการติดตามความพึงพอใจของสถานประกอบการต่อการปฏิบัติงานสหกิจศึกษาและโครงงานคุณภาพของนักศึกษาพบว่ามีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมากในทุกหัวข้อที่ประเมินมีค่าเฉลี่ยการประเมินความพึงพอใจของสถานประกอบการต่อการปฏิบัติงานของนักศึกษาอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดห้า และค่าเฉลี่ยการประเมินความพึงพอใจโครงงานของนักศึกษาอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง งานที่นักศึกษาทำมีประโยชน์ต่อสถานประกอบการและมีความยินดีรับนักศึกษาเข้าทำงานเมื่อสำเร็จการศึกษา รวมทั้งมหาวิทยาลัยมีการออกแบบระบบประกันคุณภาพเพื่อให้มั่นใจว่านักศึกษาซีวีมีผลลัพธ์การเรียนรู้ตามที่หลักสูตรกำหนดและการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องโดยมีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการดำเนินงานสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานโดยใช้แนวทางการประกันคุณภาพการศึกษาภายในระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในตัวบ่งชี้ที่ ห้าจุดหนึ่ง การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกับการทำงานมาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนพันธกิจการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการกับการทำงานมีการกำหนดโครงการและกิจกรรมในแผนงานครอบคลุมพันธกิจในยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และนโยบายการส่งเสริมการจัดสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานของสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นอกจากนั้นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ยังมีความร่วมมือกับสถานประกอบการที่มีความหลากหลายได้แก่ภาครัฐภาคเอกชนชุมชนรัฐวิสาหกิจและตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศและต่างประเทศที่รับนักศึกษาสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานไปปฏิบัติงานซึ่งมีการลงนามความร่วมมือในระดับมหาวิทยาลัยระดับคณะและระดับหลักสูตรเพื่อดำเนินการในรูปแบบซีวีร่วมกันตั้งแต่ระดับชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่สี่เพื่อให้การขับเคลื่อนซีวีเป็นการออกแบบร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยและสถานประกอบการต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มีบันทึกการลงนามความร่วมมือกับสถานประกอบการ เพื่อดำเนินการขับเคลื่อน CWIE ร่วมกันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ฉบับ